เตรียมการงานพอสมควรนะขบวนพระเกียรติจากหน่วยพุทธนะ ขบวนใหญ่นะ ขบวนแรก โรงเรียนหนองฉางวิทยา ลาสัญลักษณ์ ตามด้วยสีประจำโรงเรียนสีเทาและสีแดง สีเทาหมายถึงความสุขุมเยือกเย็นสีแดงหมายถึงความเข้ม ความหมายรวมคือมันสมอง อันนี้เป็นขบวนที่หนึ่ง สวยงามนะฮะ ตามด้วยขบวนเทิดพระเกียรติเช่นเดียวกันสัญลักษณ์โรงเรียน นะครับป้ายสัญลักษณ์โรงเรียน คล้ายๆขบวนของจุฬานะ เขาแห่พระเกี้ยวนะอันนี้เราก็ตราโรงเรียนความคิดดีครับ มีการประกวดนะกรรมการยืนอยู่แถวๆเนี้ย ให้คะแนนไปด้วย ทั้ง21โรงเรียน21ขบวน ความคิดสร้างสรรค์ความสวยงามความพร้อมเพรียงความตรงต่อเวลา นัด7 โมงต้อง7 โมงขบวนออก8 โมงต้อง8 โมง อาจจะโดนปรับไปบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง ขบวนที่สอง เป็นรูปคบเพลิงไหนคบเพลิง ไปแล้วเหรอ ประกอบด้วยเปลวไฟ โชติช่วงชัชวาล ขบวนที่สอง ขบวนงานบุญเดือนสามวัดหนองขุนชาติงานเดือนสาม ขบวนที่สามขบวนเทิดพระเกียรติในหลวง จัดถึง3ส่วนด้วยกัน งานบุญเดือนสามในขบวนเทิดพระเกียรติแล้ว เป็นส่วนที่สามแล้วนะขบวนเทิดพระเกียรติ สวยงามจริงๆส่วนท้ายเป็นขบวนนักกีฬากองเชียร์ ตบมือ สวมหมวก หมวกสีแดงสีขาว สีน้ำเงิน หมวกอย่างนี้คล้ายๆงานอะไรก็ไม่รู้ สีขาวๆแล้วเหมือนเลย นะ เดือนเมษา เชียงเม้ง <laughs> คล้ายๆแต่ไม่ใช่ ท้ายสุดเป็นขบวนนักเรียนชุดนักเรียน ผู้อำนวยการชูชาติพระอาจนะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหนองฉางวิทยา สีขาวแดงเป็นสีประจำโรงเรียน ก็ผ่านพ้นไปนะ ต่อไปนะโรงเรียนต่อไป โรงเรียนต่อไปสมอทอง ประทีป พลีผลอุปถัมภ์นะ ชื่อยาวหน่อย แล้วเลยครับเร็วๆนิดนึงขบวนขัดช่วงครับ เป็นขบวนที่20